คุณเด้บ่ได้โฆษณา มีบอดี้การ์ดไปด้วยน้องไตเติ้ลครับนี่สิไปซื้อแนวมาสอนฮวกไปซื้อแนวมาเฮ็ด ตำบักฮุงไปเฮ็ดตำบักฮุง ตำกุ้งสด ไปซื้อไอ้ด่างมาสอนฮวกว่าซั่นสิได้สอนบ่สอนบุผู้ว่าสิพาไปสอนน่ะจักอยู่แก่ใดบ่บ่ได้เห็นอยู่ เออ ตามหาโตบ่ได้พอเลย แต่ว่าตอนนี้หิวข้าว สิไปซื้อแนวมาเฮ็ดกินเช้ากินเที่ยงกินแลงกินง่ายนี่ล่ะ ไปตลาดไปแถวแถวตลาดแยกสวนสัตว์บ่ สวนสัตว์โคราช เอาบอดี้การ์ดไปนำ เนาะไปเดินทางกันเลยจ้า พี่น้องเอ้ย เสือแนวไปสอนฮวกสิมีบ่เด้อ มีบ่ แนวสอนฮวกไหม
นี่ค่ะ
นี่แถวดีฟังเลยมีแน่บ่
เป็นอวนไหมเอาเป็นลาบออก
โอ้แมนแมนแมน แต่เบ็ดฝรั่ง ที่บ่ได้เอาโมงดิ
ไปสอนหวกเนาะว่าไปสอนกุ้งเลยได้เนี่ย
แต่คือการกุ้งกับพวกอะ ไม่มีจ้าร้านแรกไปต่อจ้า
ที่ซ่อนกุ้ง
สิไปหาอัน ซื้อแนวมาเฮ็ดกิน แต่ว่าก็มาพ้อร้านไหนขายของเลยมาหาเลาะถามมันแนวสอนกุ้งสอนฮวกนะ
เพิ่นบ่ฮู้จักแนวสอน
บ่มีร้านแรกบ่มีฟ้าวค่ะ ไปต่อจ้ะตามหา
จักแต่แนวสอนกุ้ง
ร้านค่ะมันสิมีบ่แถวนี้นะเงือดเงือดหลาย ไปฮอดตลาด ตลาดสวนสัตว์ แยกสวนสัตว์ไม่มี กลับมาตลาดหนองปือต่อจ้ะ แม่นบ่นี่แนวสอน ใช่หรือเปล่า มีไหม มีบ่ อันนี้เป็นแนวดักกุ้ง
สอน
เออที่เป็นคืออวนน่ะ
เป็นสอนอ้วนเหรอคะ
อวนอวน บ่มีบ่ ไปตลาด
คือสีใดไปไหนนะ
ดูชุดอ่ะ ชุดสีชมพูน่ะ แต่ว่าผมอันนี้แหม่อันซ้ายล่างเนี่ย
เออมันมาเฮ็ดผมอัน
เออแรงสั้นล่ะ กับไตสิเป็นปืนนะโอ้ยนั่นรุนแรงโพดมันมีลูกสิไปยิงพอมัน ฟุตบอลก็มีแล้ว ซื้อแก้วกักไป <laughs> ซื้อแก้วกักจ้า เสี่ยวของเล่นติดอะไปย่ำอ่ะ นี่ไงชุดเครื่องครัว
แทนของเล่นแล้วมันกินอยู่
อันนี้รถดำไหนแม่รถโจกระดาเพมันน่ะ45 บาท
ได้เราไปซื้อมา
เดี๋ยวมีหอดพัว ไปกะเฮ็ดกับข้าวใส่นี่อะไรกะตักป้อนมันน่ะเอาพัวกับอะไรน่ะป้อนน่ะ นี่เอารถดีเนี่ยมันจะบ่ห่างเร็ว รถแก้น้ำนะ มันแห่งบ้ารถแมคโครไปติ บ้ารถแมคโครโอ้ยอย่าเอาของเล่นอันตรายไปมันเถอะเอารถ
เอาตุ๊กตาไปให้มัน
โอ้ย รถไฟห้างค่ะมากับตันเล่นห้างเบิด
พ่อหรอ
ใจเงินตามแล้วจ้ะสำหรับการล้อหาแนวสอนฮวก สวัสดีค่ะ โอ้ยมาห้องดีเถอะ นี่บอ ห้องบอเศร้าเลยถอดปลั๊กเลย
มีอวนไหมคะ อวนเนาะ
ไม่มี แนวสอนฮวกแม่จ้ะ ไม่มีอีกแล้ว แฟลฟาวจ้าร้านที่สามไม่ได้จ้ะ สอนฮวก จะว่าหิวเข่าจะว่าบริซื้อแนวไปเฮ็ดกิน ว่าจะไปตลาดซื้อกุ้ง ไปตำเองเอาไปเอาบ้านเลยเดี๋ยวมาซื้ออยู่ร้านค้าร้านตำบักหุ่งจ้า อย่างนี้แม่มาบัก ถ้าซื้อกับข้าวมาคือมานางเก่าหวยนะ เอ้ย ร้าน ได้ไก่ไปตัวหนึ่ง ซื้อเอา
เรียบร้อยแล้ว
ไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวไปเลาะแนวสอนฮวกอีกก่อน ต้องได้มื้อนี้ต้องได้แนวสอนฮวกเพราะตอนบ่ายต้องได้สอน โอเคเจอกันที่บ้านพี่น้อง กินข้าวค่ะพี่น้องกินข้าวค่ะ แหวแหวคัก ว่าสิไปซื้อแนวมาเฮ็ดกับข้าวบ่ได้จ้อย ก็เลยได้นี่เบิ่ง ซื้อสำเร็จเอาจ้า บ่ได้กินดีดอก ดอกเอ้ย แนวสอนยังไม่ได้ได้อยู่เดี๋ยวไปเบิ่งทำเลก่อน ไปเบิ่งไอ้ สาน้ำแห้งน้ำบกน้ำลดลงไปมันสิมีฮวกให้สอนบ่ ไป น้ำเลยลูกพี่อะไร ยังเลยยังไม่เคยมาหลังบ้านมาไกลสุดก็แค่เล้าไก่อย่างเนี้ย เอาอาหารมาให้ไก่ จะมีงูไหมเนี่ย มีหน่อไม้ไหมเนี่ย ใครเลี้ยงอะไร ผักในร่ม โอ้ต้นกะเพรา ตรงนี้เหรอ โอ้
เดี๋ยวต้องไปหาทางขึ้นดีๆก่อน
มันเป็นเนินนี่ฮะ
จะเป็นแก้ม
กลาง โอ้นกมันมากินปลา เดี๋ยวเอ้ยเบิ่ง ไหนตรงไหนปักกุ้งไว้บ้างไง
ตอนนี้แหละ
ที่เป็นไม้เสียบนี่เหรอ เอาลงไปลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
มันตื้นเลย
อ้าวเหรอ
นี่ก็ขึ้นแล้ว
นี่ไง แนวสอนว่าใดๆพี่น้องเอ้ย มาหาทำเล มันมีเห็ดไหมแถวเนี้ย
ไม่
เออ
เอาน้ำหายไปไหนหมด
ไม่ใช่แห้งหมดแล้วเหรอ
มีน้ำแล้วค่ะ
ทำอะไรได้ไหมเนี่ย ไม่มีน้ำสักหยด
ตรงไหนอะมี
มันต้องดูแอ่งมันอะ มันมีรอยใครมาเนี่ย มีรอยคนมาหาอะไรสักอย่างเลยเนี่ย แดดก็ร้อน
เดินจนจะสุดแล้ว
มีเหรอ รอยน้ำมันแห้งแล้วเนี่ย
น้ำอยู่เนี่ย
กลับหรือไปต่อเลย มีทางออกไหม แห้งหมดแล้วเนี่ยตรงนี้ แก้ว แห้งหมดเลย ภารกิจนี่พี่น้อง แหว น้ำแห้งก่อน ฝนตกบักแห้งนึงไหม น้ำแห้งเบิด เดี๋ยวเมื่อใดมีน้ำเมื่อใดมีน้ำเนี่ย สิพามาสอน